สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอั๋น ภูวนาทฟาดกลับคนว่าเลี้ยงลูกเวอร์เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแฝงความเป๊ะหรูทุกเรื่องอีกต่างหากอั๋น ภูวนาท คุนผลินนอกจากปลื้มหนักหลังจ๋า อลิสาพันศักดิ์คลอดน้องพอลลูกชายญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแห่ไปรับขวัญหลานกันแฮปปี้มากๆโดยเฉพาะคุณย่าคุณยายอุ้มหลานไม่วางเลยอั๋นเผยภาพน้องพอลลูกชายน่าเอ็นดูมากๆออร่าความหล่อฉายแววขึ้นทุกวันขณะมีคลิปคุยสตอรี่อั๋นจ๋าเดอะเรียลิตี้ของคุณพ่อป้ายแดงตั้งแต่วันเตรียมตัวภรรยาคลอดภายใต้ความเป็นคนไม่เยอะและอยากให้ลูกเรียบๆแต่เท่าที่เห็นจากคลิปแค่เตียงลูกก็มาจากอังกฤษดูหรูผู้ดีอังกฤษมากๆแถมใช้งานได้ดีจริงๆส่วนคาร์ซีทจากเนเธอร์แลนด์คันแรกของประเทศไทยเลยทีเดียวเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ได้ยังคงติดแฮชแท็กคนเรียบๆอยู่ตลอดสำหรับคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างดอกเตอร์อั๋น ภูวนาท คุนผลินซึ่งที่เริ่มแฮชแท็กนี้ก็มาจากที่น้องพอลูกชายหัวแก้วหัวแหวนมักจะมีของใช้ที่เป็นแบรนด์เนมสุดหรูแทบจะทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือแม้แต่ของเล่นต่างๆซึ่งทั้งพ่ออั๋นและแม่จ๋าอลิสาพันศักดิ์ก็เคยออกมาบอกว่าที่เห็นของแบรนด์เนมทั้งหลายนั้นเพราะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยซื้อมาให้น้องพอทั้งนั้นตนแทบไม่ค่อยได้ซื้ออะไรให้เลยเพราะเป็นคนเรียบๆแต่ล่าสุดครอบครัวเรียบๆนี้จัดของขวัญสุดโปรดให้น้องพอลเนื่องในวันเกิดครบสองขวบด้วยรถจักรยานแบรนด์เบนลี่ที่สนนราคาเกือบ สี่หมื่น บาทให้หนึ่งคันรวมไปถึงยังมีเพื่อนส่งแทรกเตอร์เด็กที่ผูกโบของแบรนด์รถยนต์สุดหรูแลมโบกินีมาให้อีกหนึ่งคันเชื่อว่าหลายคนคงแอบนึกอิจฉาน้องพอกันเป็นแถวเพราะขนาดพ่ออั๋นยังโพสต์เองเลยว่าอิจฉาลูกคนมองว่าเราเลี้ยงลูกเวอร์ไปทุกอย่างต้องพิเศษจ๋าไม่มีใครว่าเรานะเพราะของส่วนใหญ่ก็เป็นของเพื่อนๆเองอย่างในอินสตาแกรมก็เปิดหมดเลยว่าเป็นธรรมดายังไม่เคยเห็นที่ไม่เห็นด้วยกับการเลี้ยงของเราแต่จะมีว่าอุ๊ยอย่าอุ้มแบบนี้นะคะเขาเตือนมาพี่อยากรู้ก็เข้าไปคุยเลยถามเขาว่าทำไมอธิบายหน่อยแล้วก็มีเข้ามาบอกว่าอย่าดึงแบบนั้นอย่าทำแบบนี้เราก็จะถามเขาถามว่าเราสไตล์การเลี้ยงลูกของเราไม่เหมือนคนอื่นจ๋าตอบว่าไม่นะเราก็ง่ายๆตามธรรมชาติเราไม่รู้หรอกแต่เข้าใจว่าเซนส์นี้คือการเลี้ยงที่โอเคไม่เป็นอันตรายค่อยเป็นค่อยไปตามธรรมชาติเราไม่ได้ทำอะไรพิเศษหรืออ่านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเราไม่เคยอ่านเลยอั๋นตอบว่าทฤษฎีต่ำมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ